สวัสดีครับ นี่จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือพระแก้วมรกตครับ นี่คือภาพด้านนอกนะครับ และนี่คือด้านในพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ เลยประตูเข้าไปแล้วเจ้าหน้าที่จะไม่ให้ถ่ายภาพนะครับ นี่คือด้านนอกนะครับ ด้านนอกพระอุโบสถ
赛回里面
จุดนี้คือประตูกลางที่ตรงกับพระแก้วมรกตเลยนะครับ
这回可以看。
ครับและนี่ก็คือ พระแก้วมรกตครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ในพระบรมมหาราชวังขอบคุณครับ